สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพากย์เกม วันพั้นแมน The Strongest นะครับ พากย์ครั้งแรกนะครับ ตอนนี้หน้ากากวาวร่างสองก็สร้างโล่จาก passive ไปแล้วนะครับ ulti ไปฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนแต่ว่าก็ไม่ได้แดงนะครับ ได้แค่หลอดเลือด โดนกาโร่ช็อกกลับมาไม่เข้านะครับ เพราะว่าติดโล่อยู่ หน้ากากวาวก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับ สร้างโล่ก็ได้นะ combo กับ tank top ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ต่อไปก็ stop กันไป ถ้าซึมากิร่างสอง ulti มานะครับ ติดวอตคิวหรือสถานะใหม่นะครับ ตายสามตัวรวดเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็หมาเฝ้าบ้านตีไปหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ แพ้ทั้งทีมเลยนะครับ ต่อไปเราจะตัดมาทางปีศาจเลยนะครับ ตัดมาทางปีศาจเลยโบลอส ulti มาแล้วครับ ulti ไป ห้าล้านสี่นะครับ ยุงแดงเฉียวกลับไปหนึ่งล้านสามนะครับ เกโลเกโล ulti แบบขั้นสุดยอดหรือสามดาวไปห้าล้านสองนะครับ ยุงแดงเฉาะกลับไปตีธรรมดาสามล้านสี่ ulti ขั้นพิเศษหกล้านแปดนะครับ แรงชาติ แรงเกินแรงเกินโยกเฉาะกลับมาหกล้านหกไม่ต่างกันไม่ต่างกัน แต่ว่าโดนแก้ทางนะครับ โดยฟินิกแมน เฮ้ยฟินิกแมนก็เป็นตัวที่ดีนะครับ เอาไปแบบแก้ทางยุงแดงหรือโซนิกร่างสองได้เลยนะครับ ถ้า ใครมีก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ โอเคเนาะ ulti ไปธรรมดาธรรมดาไปฟินิกแมน ulti ไปนะครับสองล้านห้า เดี๋ยวน่าจะตายแล้วนะครับตอนนี้น่าจะตายแล้ว โบลอส ulti ไปเหมือนโดนเหมือนฆ่าไก่ย่างนะครับ ก็ขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะ